สวัสดีครับ เมนูตามใจปรารถนาวันนี้นะครับ เสนอหมูแดงฮ่องกงแล้วก็หมูกรอบฮ่องกงนะครับ แต่เป็นหมูกรอบฮ่องกงแบบคั่วพริกเกลือด้วยนะครับ แบบนี้เลย กับข้าวเสิร์ฟเป็น Delivery นะครับ อืม ใหญ่ๆ แล้วก็ มี ข้าวหมูแดงฮ่องกง แบบนี้ด้วย อืม อืม แล้วก็มีบะหมี่หมูแดงฮ่องกง แดกไม่ทัน เยอะเพื่อไม่ทัน สั่งได้ที่เพจตามใจปรารถนา แล้วก็ Line Man ตามใจปรารถนา ไปแล้ว แดกดีกว่า